ราชินีคนนี้มีศีรษะใหญ่ผิดปกติ เธอยกเท้าขึ้นวาง โดยมีลูกหมูวิ่งเข้าไปข้างใต้ เพื่อเป็นเบาะรองรับ ปลาคาร์ฟเข้ามาเสิร์ฟเครื่องดื่ม ขณะที่นกฟลามิงโก้ตัวยาวทำหน้าที่เป็นไม้กอล์ฟและเม่นตัวจิ๋วก็กลายเป็นลูกกอล์ฟของเธอ สัตว์ทุกตัวในปราสาทต้องทนรับการปฏิบัติอันโหดร้ายในทุกๆวัน เพราะเธอคือราชินีผู้ปกครองปราสาทด้วยความรุนแรงและความหวาดกลัว แต่เดิมเธอไม่ได้มีหัวที่ใหญ่เช่นนี้ เมื่อครั้งยังเด็กเธอเคยถูกกล่าวหาว่าขโมยเค้ก ทั้งที่จริงแล้วเป็นฝีมือของน้องสาวที่ใส่ร้ายเธอ ด้วยความเศร้าและความรู้สึกอยุติธรรม หญิงสาวสะดุดล้มและหัวกระแทกบันไดจนหัวบวมโตอย่างผิดปกติ เมื่อเวลาผ่านไป เธอเติบโตขึ้นและเตรียมตัวขึ้นครองราชย์แต่พอสวมมงกุฎศีรษะของเธอกลับโต จนทำให้มงกุฎแตกทุกคนในท้องพระโรงต่างกลั้นหัวเราะไม่อยู่ และในช่วงเวลาแห่งความอับอาย ศีรษะของเธอก็ยิ่งโตขึ้นอีก ความทรงจำอันเจ็บปวดนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอ เกลียดชังน้องสาวอย่างสุดใจ ด้วยความโกรธแค้น เธอจับมังกรตัวหนึ่งมาเป็นพาหนะและปลดปล่อยความพิโรธออกมาทำลายปราสาททั้งหมดให้พินาศลงในชั่วพริบตา เป็นการล้างแค้นที่สั่นสะเทือนทั้งอาณาจักร